สวัสดีครับพี่ๆทุกท่านวันนี้มาพบกับช่อง PN พระบ้านกันอีกเช่นเคยครับผม มีพระบ้านที่สวยราคาแบ่งปันมาให้พี่ๆทุกท่านได้เลือกได้รับชมกันเช่นเคยครับ เหมือนเดิมทางช่องเรามีบริการเก็บเงินปลายทางส่งฟรีนะครับหรือว่าใครอยากสายด่วนสายตรงก็โทรมาที่เบอร์ 0824804746 ครับผม ส่วน ID Line ผมได้ขึ้นให้ไว้ทางหน้าจอแล้วครับแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง PN พระบ้านนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กันครับผมแล้วก็จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆด้วยนะครับวันนี้ผมก็มีพระบ้านในราคาหลักร้อยเหมือนเดิมครับผม เริ่มต้นที่ราคา300 บาทขึ้นไปครับผมส่งฟรีมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับไม่ได้บวกเพิ่มนะครับมาเริ่มเป็นรายการที่1เลยครับเป็นพระท่ากระดานครับผม รายการที่1ราคา300 บาทครับผม ต่อไปเป็นรายการที่2ครับผมเป็นสมเด็จ อันนี้น่าจะสมเด็จ100 ปีวัดระฆังหรือเปล่า มีตาวัดระฆังอยู่ข้างหลังเนี่ยครับผม ถ้ารูปภาพไม่ชัดยังไงก็แอดไลน์มาดูเพิ่มเติมกันก่อนได้นะครับ รายการที่2ราคา300 บาทครับผม ต่อไปเป็นรายการที่3ครับผมเป็น25 ศตวรรษครับ รายการที่3ราคา300บาทครับผม ต่อไปเป็นรายการที่4ครับผม นี่เป็นเหรียญหลวงพ่อแดงครับผม รายการที่4ราคา300บาทครับ ต่อไปเป็นรายการที่5ครับผม เหรียญหลวงพ่อคูณรุ่นสร้างบารมีครับ รายการที่5ราคา300บาทครับผม ต่อไปเป็นรายการที่6ครับผมเหรียญหลวงปู่สวงครับ รายการที่6ราคา300บาทครับผม ต่อไปเป็นรายการที่7ครับผมเป็นพระซุ้มกอครับ รายการที่7ราคา300บาทครับผม ต่อไปเป็นรายการที่8ครับผมเป็นสมเด็จหลวงปู่ภูครับ รายการที่8ราคา300บาทครับผม ต่อไปเป็นรายการที่9ครับผมเป็นพระรอดครับผม รายการที่9ราคา300บาทครับ ต่อไปเป็นรายการที่10ครับผมเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินครับ รายการที่10ราคา300บาทครับผม ต่อไปเป็นรายการที่11ครับผมเป็นเหรียญหลวงปู่แหวนครับ รายการที่11ราคา300บาทครับผม ต่อไปเป็นรายการที่12ครับผมเป็นพระพุทธชินราชครับผมอินโดจีนครับ รายการที่12ราคา300บาทครับผม ต่อไปเป็นรายการที่13ครับผมเป็นเหรียญหลวงปู่ผางครับผม รายการที่13ราคา300บาทครับผม ต่อไปเป็นรายการที่14ครับผมอันนี้เป็น หลวงปู่ทวดเนื้อว่านครับแต่ผมไม่ทราบว่ารุ่นอะไรนะครับอันนี้ รายการที่14ราคา300บาทครับผม ต่อไปเป็นพระสมเด็จเกศชัยโยรายการที่15ครับ รายการที่15ราคา500บาทครับผม ต่อไปเป็นรายการสุดท้ายครับผมเหรียญหลวงปู่ทวดครับผม นี่เป็นหลัง หลวงปู่ทิมครับ รายการที่16ราคา700บาทครับผม สำหรับพี่ๆท่านใดที่อยากดูรูปภาพเพิ่มเติมก็แอดไลน์มาดูได้เลยนะครับหรือว่าจะโทรมาสอบถามกันก่อนก็ได้นะครับสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณครับ